Monument 5จ้ะ และนั่นต้องชื่อคนชื่อ spot หรือนักบอลเราค่อยอ่านว่าใครถืออะไรนะ แต่ว่าคนที่มี spot ฮะ กิติทัศน์ต่างพี่เกรียง เบนซ์ติดลมบนทิติวานพี่ตีวันวิวัฒน์เอกพี่อิทธิพัฒน์ ปีโป้นบวีพีเวียนรัตพลกสิธินัทแล้วก็ปลายนี่คือ5ก่อนนะ ซึ่งจริงๆทั้งคู่อะฮะ เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าต้อง random 2ที อยู่แล้ว ไพนี่กับ EPL ยังมี product หน้าอีกปีใช่ไหมใช่ครับไพนี่ยังมีสิทธิ์ทำEPL อีกก็คือ24 25ครับ เพราะว่าตอนนี้มันยัง23 24อยู่ใช่ป่ะใช่24 25ใช่ครับ ได้อีกปีหนึ่งครับ24 25ครับ random ทั้งชื่อคนทั้งนั่นแล้วก็ดูว่าใครเข้ารอบด้วยชื่อท่านเหล่านี้อยู่นี่ บนสุดต้องเป็นกิติทัชล่างสุดต้องเป็นปลายท่านทั้งหลายจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ บนสุดกิติทัศน์ล่างสุดคือ นี่ฮะ ปลาย โอเค ตามนี้เลยนะครับ dice roll จ้ะ
ไอ้มันนี่
roll
เสื้อออเตอร์คือตัวอะไรนะ
5บวก4เป็นเท่าไหร่9ทีป่ะ
ไม่รู้
5บวก4เป็น
กลาง
9นี่ครับ9ทีครับ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9อันนี้คือ9ทีซึ่งยังไม่มีผลอะไรเพราะเราต้องแรนดอมชื่อผู้เล่นด้วยถูกไหมล่ะใช่ครับ
พี่ก๊อฟขาดคนสุดท้ายพี่
จริงป่ะ
มา บนสุดคือทิติแวนล่างสุดคือรัตพลนี่นะจ๊ะ กดอีกหนึ่งทีเพื่อหาคนเข้ารอบครับ ตรึง กิตติทัช เข้ารอบ เพราะฉะนั้นกิตติทัชจึงเป็นท่านที่3
ใครเข้ารอบคุ้มหมดอ่ะ
ก็ต่ำสุดแย่สุดคือได้เป็นเครดิตพันไง
ใช่ใครเข้ารอบคุ้มหมดอ่ะ
แล้วก็เมื่อกี้เรากี่ทีนะ9ทีจากรายชื่อนักบอล ซึ่งจะอยู่ตรงนี้9ที โก้1 2 3 4 5 6 7 8 9ป่ะ9แล้วก็ครั้งที่9ครับ ซันฮุงมินอยู่บนสุดเปเล่ริวัลโดคาซามิโรเวนรูนี่อยู่ล่างสุดมาดูกันว่าใครได้อะไร มา กดปิดอันนี้ก่อน มา ทิติแวนซันฮงมินแฟรงค์ไรกาดีมาเตโอวัตเดลโอเว่นพี่ตีได้กาดิโอล่าฟร์นันโดตอเรสลุคชอกาเลเกอร์จอห์นเทอรี่ปีโป้ได้ลิเวอร์พูลมาติซานบรูโน่ฟร์นันเดส ยายาตูเร่เจียร์ฟังโกโซล่านบได้ฮาแลนด์มัตเทอุสบรูโน่กิมาไรชดังเกนเฟอร์กูสันวีพีเวนได้เจอราอาคันตาร่าเลแมนโคลินเฮนรี่ฮัสเซลแบงค์ปลายได้มัลดินี่เครสโปอินส์ฟิลทอมสันเควินคีแกนเบนติโลมนได้คันโตนาซัวเรสแอนดี้โคปีเตอร์เชคจอห์นอันเนรีเซ่พี่เกรียงได้อานานซาวีฟาวเลอร์ริกกี้วียาวันวิวัฒน์ได้เอซิมิลานมาติซานลูโกมอริชคาริมากาเลเล่บ๊อบแบมแบมซาโมราโนกิติทัชได้ KDB บุฟฟอนลุยส์เอนริเกเอมิลเฮสกีลีมาติน เอกได้เชฟเชนโก ชาวีอลอนโซ วีชมิเซอร์ไรนกิกส์พาวแกส คอยอ่านเหนื่อยจัง กาสิทินัทได้ตอตติกรีลิช เอียนไรท์แมคคาลิเซอร์ เจฟเฮิร์ส อิริพัฒน์ได้เลโอเมสซี่ เดคลันไรท์ จอร์ดี้อัลบา สตอยคอฟ ต่างได้เดลเปียโร พอลสโก เกลนฮอดโด บาเรซี่ วันโชเป้ รัตพลได้เปเล่ ริวัลโด คาซาเมโร and เวนรูนี่ ซึ่งทุกทีเราจะต้องเอียงกล้องไปทางนี้ เพราะว่ามันจะเปิดไม่ได้ นี่เตรียมไว้เขียนว่าใครได้อะไรครับ กล้องเห็นไหมเนี่ย
แกะดีๆดิ แกะ มึกต้องเลือกไหม
นี่ไง ลึกๆ
เก่งมากครับพี่
พี่จะเปิดให้ของแพงกว่าเสื้อ
ฉีกตรงนี้ทีนึง
ไม่เช็ค เปิดมามันก็เห็นเลยใช่ไหมเนี่ย อุ้ย เป็นบาซ่าเหรอ
เป็นบราซิลไหม
บาซ่าดิป่ะ ริ โอ้โห รู้เลย
ริชาร์ลิซอน
นี่อาริสัน
ลิเบลโต
ลิคิวเม่
ลิเบลโต
ที่กำลังจะไปงานการ์ด
พี่ก็พกเสื้อตัวนี้ไปเซ็นซ้ำ
ริวัลโด
ยินดีด้วยครับ
ริวัลโด เหมือนพี่รัตพลเคยได้ตอตติไปทีนึงได้ปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมปะเหมือนพี่รัตพลคนเดิมแหละอันนี้เป็นของริวัลโด ก็เป็นของพี่รัตพล
ยินดีด้วยครับผมไม่ได้
สวยดี
อุตส่าห์จ้างมาหน้ามา
เมื่อเห็นมันเซ็นเต็มเต็มว่าปกติรู้ว่าไม่เป็นยาวขนาดนี้ป่ะ
ใช่เซ็น
เซ็นเต็มเลย
เต็มเต็ม
เต็มครับ
เติมเบอร์11ให้ด้วย
ข้างหน้ามันเขียนปีอะไรพี่อยากดูเสื้อ
สักครู่ครับ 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 นี่นะครับ ข้างหน้ามันเขียนไว้ว่า เซ็นเมื่อ 23 ริวัลโด back sign อ๋อ คนอื่นไม่เห็น Retro Barcelona Home Shirt
อ๋อที่เขียน
sign เมื่อ 24 เดือน 6 ปี 23 ก็เท่าไหร่ปีนิด
กว่า
ที่ฟลอริดา
เขียนปีแล้ว เพื่อนทั้งปีแล้วด้วย
ริวัลโดใส่เบอร์ 11 ที่บาร์ซ่าวะ
11พี่
อ๋อ นี่ไงเขาเขียนเลข 11 ด้วยถูกป่ะ
ใช่
เขาเขียน21พี่
เขาเขียน 11
โอเคโอเค
ไอ้ตอนยูวันโดอยู่ใครใส่เบอร์10วะ บาซ่า
โรนัลดินโญ่อยู่ด้วยกันปะ
ยังไม่มาพี่
ไม่ ทันมันย่อมาทีหลังไอ้ริวันโดนะพี่
ต่อยคอฟไหม
ซาวิโอล่า ซาวิโอล่าใช่ปะ
ไม่ใช่ซอยคอฟเหรอ
ริเกลเม่ป่ะพี่
ซาวิโอล่าไม่ใช่เหรอ
เขาเรียกล่า
นึกว่าซอยคอฟสิซอยคอฟอยู่ทางนั้นป่ะนี่เป็นของรัฐพล
ซอยคอปน่าจะซอยคอปรุ่นมาราโดน่าแล้วพี่
ก่อนเนี่ย เอาเหรอขอโทษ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 ครับแหมผมก็แหมก็ไม่รู้
พี่จะแรนดอมก่อนไหม
ใส่แดงก็หมดก็ได้เดี๋ยวมันจะยากนิดนึง อ่ะเหลืออีกหนึ่งกล่องแล้วเราก็จะเป็นอะไรนะ